สวัสดีครับอยู่กับผมครับลูกชายเสี่ยสุนทุนเยอะ นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้เราพามาชมมารถดั้มซิ่ง ดินระเบิด จัดโดยม่วงน้อยนะพี่น้อง ส่วนรับหน้าที่สับ control ก็คือเสี่ยคริสคริสคริส <laughs> นี่ครับก็คลิปนี้ก็พามาชมครับ พาพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับมาดูครับว่างานของเราก็ ถือว่า ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ ก็น่าจะได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลืออีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ก็ วันนี้ก็พามาดูครับบรรยากาศยามเย็นเลยครับ ส่วนป๋าใหญ่ก็น่าจะ ไปถ่ายเกรดเดอร์ครับวันนี้ พระเอกของเรามาแล้วครับ เดี๋ยวเราซูมซะดีกว่า นี่ครับ เจ้าเกรดเดอร์น่าจะเป็นเก่านอกนะพี่น้อง นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ลุยครับน่าจะวิ่งสบายแล้วครับมีเกรดเดอร์ลงมาแล้วมาช่วยแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูการออกตัวนะ แล้วก็การทำงานของทีมงานแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่กับเจ้า ม่วงน้อย หรือว่าเสียบอยครับ โอ้สีสวยสีสันสวยมากโอ้ยจ้อยยะอาระไก นี่ครับ ก็ถือว่าทำงานได้นิ่มนวลดีครับเจ้ามักทีนะหรือว่าเจ้าโซออสพัฒนาสองครับ ส่วนเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยก็เสียสุนน่าจะ พักผ่อนแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้ว แล้วก็เสียเคสก็จะตักให้เรื่อยๆครับรถดำจอดเมื่อไหร่ก็คอยจอดครับ นี่ วิ่งเอาเที่ยวกันไปครับ วันละสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ แล้วแต่เบาแล้วแต่บางวันครับ ก็สูงสุดทำได้อยู่ที่แปดสิบเอ้ยเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบห้า โอ้ออกตัวนิ่มนะรอบนี้เสียบอยม่วงน้อยสงสัยเห็นกล้อง โอ้ แก้วเลย นี่ โอ้ ร้อนแล้วร้อนแล้วพี่ตะ มีเบิ้ลใส่นะ สงสัยอยากเลิกงานแล้วเย็นแล้วไม่อยู่แล้ว ห้อยห้อยห้อย เอาไปนู่โอ้ ลดลด เดี๋ยวเราถอยหลังสักสองเก้าสามเก้าแล้วกันนะ นี่โอ้ย มาดูแบบกว้างๆเลยครับ เอาแบบใกล้ชิดเลยครับนี่ ก็ตอนนี้รถดั้มก็น่าจะอยู่ประมาณสี่คันครับอยู่ด้วยกันเอ้ย ครับอยู่ด้วยกันสี่คันครับ อีกสองคันก็มีปัญหาทางเทคนิคครับแอร์พังครับต้องไปซ่อมก่อน นี่ก็วิ่งด้วยกันอยู่สี่คันครับ ช็อตเด็ดก็หายากแล้วนะพี่น้อง นอกจากโบกรถเตลิดแล้วก็ รถ ถลายลงมาข้างล่างนี่ถึงจะมีช็อตเด็ดครับ ก็จะมี การลากจูงกันสักหน่อย อ้าวอ้าวร้อนอีกคนแล้ว โอ้ท้องฟ้าสวยมากเลยนะพี่น้อง นู่ สดใสครับสดใส โอ้ยแตรยังกระจิงรีดไม่ต้องบีบหรอกพี่เบิร์ด เฮ้อ นี่เสร็จคลิปก็ไปเรื่อยๆครับนิ่มๆนวลๆครับ สบายๆสไตล์ชัยเอออะไรนะโอ้ จะพูดกันเล่นพันไปหมดเลย สบายสบายตามสไตล์ฉันน่ะ โอ้ สับยกสับยก นี่เรียงคิวกันเลยครับ เอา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  ไปเฮ็ดหยังเนาะบักหำ เฮ้ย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  โอ้จะเอาไม้แคะฟันนะ โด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  ไม่ถึงครับไม่ถึงไวยังไงไวยังไง <laughs> เอาถอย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  เอาลงมาแล้ว สงสัยจะไปยกนะ โอ้เล่นคืนเลยเหรอทำไมโหดแท้หัวหน้า อ๋อเอาไม่ถึงเหรอเอาไม่ถึงเหรอ เน่ ลงคันนั้นขึ้นคันนี้ครับ อ๋อ นี่โน้มไปโน้มไปอ้าว ไม้ใหญ่มากเลยครับ ขี้ฟันเยอะครับนี่เจ้า แมคโครนี่เจอขี้ตมแบบนี้โอ้ติดเต็มเลยครับปุ้งกีต้องขยันแคะนะครับ สเก็ตบอกว่าล่ำดึกเลยนะพี่น้อง ทำไมเขาโหดจังวันนี้ นี่ก็เป็นมักไฟเหมือนกันครับแต่เป็นตัวร้อยยี่ครับอ๋อความมุงกีแล้ว ว่ายังไงลงมาแล้ว อ้าวอีหยังวะ โอ้เอาไม้เอาเฮ็ดหยังวะ คลิปนี้ก็เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะพี่น้อง <laughs> ผมขอลองเปลี่ยนแนวบ้าง เดี๋ยว จะเบื่อกันครับ ก็คิดถึงครับไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้ไม่ได้วุ่นวายกับงานครับ ก็คิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับ มาดูการแคะฟันของแมคโครนะ นี่ครับวิธี ปาบเขาให้ กดลงไป เอาว่าไง ปาบเขาให้โอ้โห แจ๋ว เอาไหมเอาไหมเอาไหมอึบ เสียบ โอ้ยผิด <laughs> เอาอือ ยัดเข้าไปนะ จะเสร็จบ่เรานะ มาดูครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อครับว่าจะแค่เสร็จหรือเปล่านะ <laughs> โอ้ยหยอกครับหยอก <laughs> เสร็จเดี๋ยวนี้แล้วครับพี่น้อง มุกอาจจะแป๊กไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยครับ ตอนนี้โอ้ ผมชอบท้องฟ้าตอนนี้มากเลยครับสีสวยมากเลย เราไปที่เดิมดีกว่า นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ พามาอยู่กับทีมงานครับ ทีมงานจะจันตวงนะ นี่ก็อยู่กับเสียคริส ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ลูกชายเสี่ยสุนทุนเยอะด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊กรู